ซื้ออะไรคะ
มึงซื้ออะไรอีสัตว์กูซื้อครีมดักกันบัตรไงอีดอกเหมาให้หมดแม่วันนี้นะคะเราอยู่ที่สวนสัตว์ลพบุรีค่ะเย้
นี่เรามาอยู่กับ
มาหนูก็ได้ช่วยด้วยค่ะไม่มีแต่ดักกันบัตร
เอาไหมล่ะ
เอาไหมล่ะเนี่ยใช้เนี่ยหน้ามึงดำนะใช้แล้วมึงหน้าขาวแน่ก็ดังลงอีกทีนึงก็กินกล้วยดีกว่าปอกกล้วยกินไหม
ลงก่อนเว้ย ยีราฟแม่ง
นี่ยีราฟแม่งเลยอีสัตว์ไปวิ่งวิ่งเหี้ยไปไปไป
โอ้โห
โอ้โหอีดอก อยากดาก้อนบัตรเนี่ยใช้ดีแล้วหน้าเป็นนกกระจอกเทศ
ดาก้อน เอาหนูให้ครีมใช้
หนูให้ครีมไปใช้อีกว่าอีกว่าอีดอกทอง หนูให้ครีมไปใช้ หนูสงสารมันจังเลย
ทำไมหน้าเหมือนกันวะ
ทำไมหน้ามึงเหมือนกันเลยวะไอ้เหี้ยมึงไม่ใช้ดาก้อนบัตรมาหน้ามึงจะได้ขาวกระจ่างใสไร้สิวอีสัตว์เอาสงสารตรงบีบโอ้โหพี่อ่ะพี่หนูให้เอาไปใช้หน้าใสไร้สิวดาก้อนบัตรเอาไปใช้เลย
โอ้โห
กินเร็ว
กูกินเองเลยจบ
พี่คุยกันเองเหรอเอ้ยเอ้ยจัดเลยอะ
<laughs>
อ่ะโอ้ยไก่มันน่ารัก
อยู่ดีๆก็เป็นลม
อยู่ก็เป็นลมอีสัตว์
น้องดิ
ครีมอ่ะพี่ให้เอาไปใช้หน้าใสไร้สิวนะบอกเลยว่าถูกมากแล้วก็ใจดีน้อง
ใช้
ว่าใช้อันนี้ไหมเนี่ยหน้าจะได้ใส
<laughs> วิ่งไปบนเวทีแล้วก็เต้น
วิ่งเข้าไปบนเวทีโชว์ลิงแล้วเป็นสี